สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้ อยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินครับ ตอนนี้มาฮอดแล้ว
โทรศัพท์อีกอันหนึงอยู่ไสวะ
เอ้ากุญแจรถ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเมื่อนี้มากันหลายๆด้วยครับเมเจอร์รัชโยธิน
ครับ
ศิลปินดารา
เมเจอร์
มาเบิด
บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปครับ
เมียน
โอ้ยอุ๋งอิ๋งแม่ของกระบอกขึ้นหล่อแท้
ที่ได้เดี๋ยว
ป้าด เก็บ
ตอนนี้เวลาตอนนี้ก็บ่าย 2 ครึ่งครับ
ว่ามีเหลือหลายบ่จ้ะ
เอาสติ๊กเกอร์มาให้อีกแล้ว
อ๋อพี่ไข่เลยพอดีเลยรุ่นนี้เนาะ
โอ้โหทะเบียนยังนี่
เอา
เอาแบบนี้ยีก
เมื่อวานนี้บ่ได้ถ่ายลงยังว่าอันนั้น
เออเงินน่ะดิ
ชั่งน้ำหนักแหม
เอาไว้ในรถก่อนมันจะบ่มีหม่อง
บ่แม่นเงินยังบ่ซ้ำสั่งน้ำหนักเด้
โอ้ถ้ากำลังอ่ะ942กันดิ
แม่น
ผมไปทิปอยู่
บ่แม่นน้ำหนักลวงโลกนะ
บ่กิโลมันเสียแต่ว่ามันไปตรงกับ942นะ
เออ
กิโลมันบ่ได้
ไปยึดเดี๋ยวไว้ในรถก่อน
ใส่โรงหนังเพิ่นอยู่หม้องใดนี่เทิงๆบ่
อุ้ยกะ อยู่ตึกคุณ
เพิ่งกำลัง
โอ้ตึกพุ่น
ต้องย่างไปตึกคุณเลย
ตามมา
คนละตึก
เดี๋ยวเพิ่งกำลังน้ำคนมา
ไปไหนนั่น เอาเพิ่งไป
เดี๋ยวมาหนูบ่
มาแล้วไปวะไปน้ำพ้อนนี่แหละ
เฮ้
มันกลับไม่ได้แล้วเพิ่งอะ ของมันอยู่รถแม่พี่อะ หมอนะ
เมื่อคืนนี้
จะมาหาเหยียบมันแห้งเพี้ยนแต่มันเหยียบเพี้ยน
เพิ่น พี่น้องเพิ่นโชคหมานหลายอยู่เด้
โอ้หลายเดียว
ป้า
ทั่วประเทศ
พ่อกันใช้พูดแหมได้มาไล่ของหลาย
หลายก็ถึงตรงๆสามตัวตรงก็มีเนาะ
ป้าสามตัวเลยอ่ะแล้วน้ำหนักอีกเกีย
น้ำหนักนั่นเต็มแฮงเลยเด้ตรง
เออ
ตรงๆเลยเด้
เออ ไป
แม่หน่อยแม่หน่อยว่าอุ้ย
ไม่หน่อยตกใจ ไม่หน่อยตกใจน้ำหนัก ที่น้ำหนักอีกไปตั้งนะ
บ่แม่นกิโลมัน
บ่แม่นแม่นแท้
พระเอกว่ากิโลมันบ่ตรง
กิโลบ่ตรงเขาสร้างมึงแล้วเขายังหนักขึ้นบักหลายหนึง
บ่สองคนมันยอมรับความจริงว่ากินข้าวมันจังมือแล้ว
เกี่ยว50แล้วทีเนี่ย
49.2น่ะ
ไม่หน่อยตกใจ
เออ
พ่อกิโลมันบ่ตรง
ล็อกรถไว้แล้วบ่
กิโลพอดีเนี่ย
เบิ่ง
กิโลพอดี
กดยางไม่กดเบิ่งมันไฟขึ้นบ่
ขึ้นอยู่
ที่ไหนที่ผมก็ไปกินร้านไหน
ไปพุ่นกันแต่ไม่ไปพุ่นกัน
เอาแล้วเขาขึ้นไปทางไหน
ไปกันปูนปะ
บ่
โรงหนังอยู่ฝั่งพุ่นตัว
แม่หน่อย แม่หน่อยบอกให้ไม่ใช่เสือสีขาวเลย
แม่หน่อยใส่เสื้อดำตัวแรกใหญ่แฮง
จะ XL เอียง
คือนกเพนกวินเลย แม่นบ่
แต่ว่าสิ่งนี้เลยเนาะ
ตอนนี้กำลัง คุณดีป้ายเฮาคายอ้อ ป้ายกลางกรุงเลย ตอนเข้ามาป้ายบางใหญ่หนึ่งไหม
โอ้ ใช่ไหม ทักเนาะ
เออ
โอเคครับกลัว
ตอนนี้กำลังหา หมองกินข้าวกันครับว่าได้กินข้าว เพิ่นนัดบ่าย 3เป็นต้นไป
โอ้ยอย่าไปสอบกันนอกกันยักไปซื้อกันเลยหรอกพี่
มานี่
ยัง เอา
ตามมาไหมคะ
อ้าวมันขึ้นมาอีกบ่
เอ๊ะ
ขึ้นมาอีก บรรยากาศที่หน้าโรงหนังครับ
ไม่มีแววไหมครับ ไม่มี
สวัสดีครับ ไปแม่เอ็ม
หนึ่ง
เอาแม่หน่อยก็ว่าแม่เอ็มมา
อ่า พยายาม
โทรหาแม่เอ็มบ่ โทรหาแม่เอ็มบ่ บรรยากาศที่เมเจอร์รัชโยธินครับ หน้าโรงหนังครับ นี่ มื้ออื่นพ้อกันอยู่ทางชลบุรีครับ ชลบุรีทางบ่อวิน แล้วก็ทางเซ็นทรัลชลบุรีครับ สองสามหม่อง ฝากพี่น้องครับ ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งครับ สวัสดีครับ ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ
แจกสติ๊กเกอร์
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องแหน่เด้อครับ ภาพยนตร์คายอ้อ สวัสดีครับ